ขุมทรัพย์ พิม พิมประภาถูกเปิดค่าเทอมแท้จริงหลังนางเอกยื่นมือช่วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นก็คือพิมพิมประภาตั้งประภาพร เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานคร พี่น้องสองคน โดยทั้งนี้ก่อนหน้านี้สาวพิมเองได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิต พร้อมทั้งเปิดเรื่องจริงที่หลายคนมองว่าเธอเป็นทายาทเศรษฐีพันล้าน โดยเธอได้ออกมาปฏิเสธ พร้อมทั้งบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด พ่อของเธอเองเป็นเพียงพนักงานของบริษัทใหญ่ที่ไต่เต้าขึ้นไปทำงานในตำแหน่งใหญ่แค่นั้นเอง โดยเป็นกระแสอยู่พักใหญ่กับความรวยของสาวพิมพ์ ที่หลายคนสงสัยว่าเธอนั้นใช่คุณหนูพันล้านหรือไม่ โดยคุณพ่อวิจิตรตั้งประภาพรซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องพิมพ์ มีตำแหน่งเป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกโคมัตสึเซล ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรกลจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งณปัจจุบันมีศูนย์บริการและศูนย์ สาขารวม ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศ รวมด้วยทีมบริการแบบ Mobile Service หนึ่งร้อยสามสิบ ทีม และมีช่างที่มากประสบการณ์กว่า สองร้อย คน นอกจากนี้บริษัทบางกอกโคมัตสึเซลจำกัด ได้เพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการหลังการขายได้ดีกว่าเดิม โดยมีการพัฒนาศูนย์บริการสาขาจำนวน สิบ สาขา ให้กลายเป็นศูนย์บริการหลัก ซึ่งพร้อมบริการลูกค้าทั่วประเทศ ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีเธอก็ได้บอกเพื่อนๆ ก็ส่งมาในกลุ่ม เรื่องนี้พิมพ์ค่อนข้างงงมากจริงๆ พิมพ์ก็เคยอธิบายไว้ในช่อง YouTube ของตัวเองว่าไม่ได้รวยขนาดนั้น จริงๆ พ่อหนูเป็นแค่ลูกจ้างบริษัท พิมพ์ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนถึงคิดว่าเป็นเจ้าของ ถึงแม้พิมพ์จะเคยอธิบายไปแล้ว แต่พิมพ์ยังเห็นข่าวอยู่เลย ไม่อยากให้คนเข้าใจผิด และกลัวคนไม่จ้าง คนอาจจะคิดว่าเรารวยอยู่แล้ว ลูกค้าไปให้โอกาสคนอื่นที่เขาลำบากกว่า หนูขอบคุณนะคะที่มองเป็นอย่างนั้น แต่ไม่อยากเป็นอะไรที่เราไม่ได้เป็น พิมพ์เองก็เคยมีปัญหาที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม ตอนอยู่มหาวิทยาลัย ไม่อยากให้คนมองว่าพิมพ์อะง่าย รวยลูกคุณหนู มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ทั้งนี้เรื่องค่าเทอมของสาวพิมพ์นั้น เธอเคยพูดถึงนางเอกสาวคนดังที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเธอ โดยบอกว่าพี่เชียร์ที่คำพรให้ยืมตังค์เล่นละครกับเขา เป็นคนที่มีบุญคุณกับพิมพ์มาก เพราะเวลาเล่นละครนักแสดงจะได้ตังค์หลังจากที่ละครออนไปแล้วเท่านั้น ช่วงที่ถ่ายทำจึงไม่มีรายได้ เขาดันเป็นพี่ที่ได้รับรู้เรื่องนี้ ไม่ได้เป็นหลักที่เยอะ แต่สำหรับเราที่ไม่มี วันนั้นคือทำให้เราเรียนจบ พอมีก็คืนเลย อาจจะไม่ค่อยได้เจอ แต่เขา พิมพ์รักพี่เขามากเลย แต่เราแบบไม่จำเป็นต้องไปเล่าให้ใครฟัง เป็นคนที่ยืมตังใครเลย แต่เราอยู่ในจุดที่ได้รับความช่วยเหลือ โดยหลายคนอยากจะทราบว่าค่าเทอมของสาวพิมพ์นั้นแพงขนาดไหน ต้องบอกเลยว่าประวัติการศึกษาของเธอไม่ธรรมดาเลย เพราะเธอเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จาก Hillfield International School และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจาก Bromsgrove International School ระดับอุดมศึกษาและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาการออกแบบนิเทศศิลป์ หลักสูตรนานาชาติ โดยค่าเทอมที่ทีมข่าวไปหามานั้นพบว่า มหาวิทยาลัยมีราคาสูงมาก โดยมีค่าเทอมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน บาทต่อเทอม ทั้งนี้ยังมีค่าเรียนซัมเมอร์อีก สี่หมื่นห้าพัน บาท ที่ถูกบังคับให้เรียนตอนปีสาม โดยหากคำนวณแล้ว ตลอดระยะเวลาที่เรียน สี่ ปี ค่าเทอมจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียว